ครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่นเกม Eternights จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
Eternights คือเกม Action เล่นตามเนื้อเรื่องที่ผสมผสานการจีบสาวเข้ามาด้วย ผมได้เล่นมาแล้ว จึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างแปลกนะครับ เนื่องจากตัวละครเอกของเราเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่ถูกเลือกนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในเมืองนะครับทำให้ประชาชนในเมืองเนี่ยกลายเป็นปีศาจนะครับ คล้ายๆเหมือนซอมบี้นั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้คือตัวเกมเนี่ยมีความเป็นเกมแนวเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็มีการต่อสู้แนว Hack and Slash นะครับ นั่นก็คือการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ การใช้ท่าการหลบหลีกต่างๆนะครับ รวมถึงการสู้บอสที่มีระดับความยากค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่สนุกมากๆ ในด้านระบบของการจีบสาวในเกมนี้จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างมีความเป็นเส้นตรงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ เพิ่มค่าความผูกสัมพันธ์กับตัวละครนะครับ เพิ่มค่าความรัก และส่วนที่น่าสนใจก็คือเนื้อเรื่องที่น่าติดตามของเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยากรู้ว่าต่อไปเนี่ยมันจะจบอย่างไรนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ ตัวละครแม้กระทั่งตัวเราเองที่จะต้องเอาชีวิตรอดจากเมืองนี้นะครับ เอาชีวิตรอดจากฝูงปีศาจฝูงซอมบี้ จุดหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยก็คือการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างฉับไวนะครับ แล้วก็มีทักษะการใช้ skill การใช้ ability ของตัวละครเนี่ยโจมตีศัตรูด้วยท่าที่เท่มากๆนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลย ส่วนงานภาพของเกมนี้ก็จะเป็นแนวอนิเมะนะครับ แล้วก็มีความเป็น art ค่อนข้างสูงนะครับ มีจุดหนึ่งที่เป็นโทนมืดมากๆ แล้วก็โทนสว่างนะครับ รวมถึงมีช็อตที่เล่าแล้วก็บรรยากาศบทพูดอารมณ์คล้ายๆเราดูการ์ตูนอนิเมะนะครับ เหมือนอนิเมะคุยกันนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องก็ทำได้สนุกนะครับ เหมือนทำให้เราได้บรรยากาศในการเล่นเกมไปด้วยดูการ์ตูนไปด้วยพร้อมๆกัน ข้อติของเกมนี้คงจะเป็นในด้านของการที่เราไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากมายนักในเกมนี้นะครับ นอกจากการต่อสู้การหนีเอาตัวรอดนะครับ และก็เล่นเนื้อเรื่องไปตามที่เอ่อเนื้อเรื่องของตัวเกมเนี่ยดำเนินไปนะครับ ซึ่งค่อนข้างเป็นเส้นตรงนะครับ และส่วนเซอร์ไพรส์อะไรพวกนี้ของเกมเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยนะครับ สรุปโดยรวม Eternights นะครับถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะครับ แล้วก็มีความแปลกใหม่นะครับในด้านการเล่นนะครับ ใครที่ชอบแอนิเมะนะครับ ชอบเกมแนว Action and Slash นะครับ ผสมการจีบสาวหน่อยๆนะครับ เกมนี้เนี่ยถือว่าเล่นสนุกเพลินๆได้เลยครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ